สถานการณ์ต่างประเทศนะคะ ไปกันที่อินเดียค่ะ ซึ่งทางการอินเดียนั้นต้องประกาศเตือนภัยขั้นสูงสุดค่ะ ให้เฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกที่มีเห็บเป็นพาหะ หลังจากที่พบว่ามีผู้เสียชีวิตแล้ว 3 รายในรัฐคุชราตค่ะ โรงพยาบาลของรัฐในอินเดียได้รับประกาศเตือนภัยสีแดง หรือการเฝ้าระวังสูงสุดสำหรับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสไข้เลือดออกโครเมียนคองโก หรือ CCHF โรคหายากที่มีเห็บเป็นพาหะนำเชื้อจากปศุสัตว์มาสู่คน หลังพบว่ามีผู้หญิงวัย 30 ปีในรัฐคุชราตทางตะวันตกของประเทศ รวมทั้งแพทย์และพยาบาลที่ทำการรักษาคนไข้รายนี้ เสียชีวิตลงจากการติดเชื้อโรคไวรัสมรณะดังกล่าวค่ะ
นายแพทย์ MD กุจจาแห่งโรงพยาบาลเมืองอาเมดาบัดเปิดเผยนะคะว่ารัฐบาลอินเดียตระหนักถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดในตอนนี้แล้วก็หาทางป้องกันด้วยการประกาศเตือนภัยระดับสูงสุดแต่ยังได้เตือนประชาชนด้วยนะคะเนื่องจากว่า หน่วยงานสาธารณสุขของรัฐนั้นได้จัดห้องผู้ป่วยเฉพาะสำหรับผู้ป่วยที่มีเชื้อนี้ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกค่ะ ส่วนทางผู้อำนวยการสาธารณสุขรัฐคุชราชนายเชนารายานวียาสเปิดเผยนะคะว่ารัฐบาลอินเดียตระหนักถึงภัยอันตรายของการแพร่ระบาดของโรค CCHF เป็นอย่างดีจึงขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกเช่นกันค่ะ
โดยก่อนหน้านี้นะคะ หญิงวัย 30 ปีคนหนึ่ง ถูกส่งตัวเข้ารับการรักษาใน
आरोग्य मंत्रालय का,
โรงพยาบาลเอกชนเมื่อต้นเดือนมกราคมด้วยอาการไข้สูง
उनकी टीम भी कल से यहाँ है, 6 सदस्यों की, और
ปวดท้องและ อาเจียนแต่
वो भी काफी छानबीन कर रहे हैं।
ทางโรงพยาบาลไม่สามารถ วินิจฉัย โรคดังกล่าวได้
NIV Pune से भी हमें
และ หลังจากนั้น 2-3 วัน
समय समय पर माननीय।
ผู้ป่วยคนดังกล่าวก็เสียชีวิตลง ต่อมาแพทย์เจ้าของไข้และพยาบาลก็เสียชีวิตลงเช่นกันเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ องค์การอนามัยโลกเผยว่าผู้ป่วยโรคดังกล่าวส่วนใหญ่มักจะอยู่ใกล้ชิดกับสัตว์ อย่างเช่นผู้ที่มีอาชีพเกษตรกร คนงานโรงฆ่าสัตว์ และสัตวแพทย์ ทั้งนี้ไวรัสชนิดดังกล่าวพบในแอฟริกา ตะวันออกกลาง และยุโรปตะวันออก โดยมีเห็บเป็นพาหะค่ะ